สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เราอยู่กันที่เดิมเลยนะคะ มีนบุรีกรุงเทพเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะนะคะวันนี้แอนมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นขวัญใจ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านแน่นอน ใครที่หารถปีใหม่ไม่น้อยคันนี้นะคะ แนะนำเลยพี่ๆ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้โฉม new เรียบร้อยนะคะปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ใช้งานแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลค่ะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก่อนจะไปดูรายละเอียดตัวรถนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับแอนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามนะคะ พี่ๆขา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้ได้เป็นสีเทาดำนะคะ เดิมแท้โรงงานทุกจุดเลย สวยแบบไม่มีที่ติเลยค่ะ ทะเบียนนี้ไปเลยค่ะพี่ๆขานะคะสำหรับเจ้า Toyota Yaris โฉม Hammerhead โฉมนี้ สวยครบแบบรอบคันเลยนะคะ และที่สำคัญสีนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะไปเร็วมากๆเลยพี่ๆ เดี๋ยวดูไฟหน้ากันเลยค่ะ ไฟหน้าได้เป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime มีมาให้เรียบร้อยนะคะ โคมไฟเลี้ยวในตัวมีมาครบเลยค่ะ คันนี้กระจังด้านหน้านะคะ จะได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้รอบคันเลยค่ะ สีเทาเดิมแท้นะคะทุกจุดเลย เหลี่ยมสันตัวรถด้านข้าง ไม่มีรอยบุกลักยิ้มใดๆนะคะ สวยครบทุกจุดคันนี้นะคะ ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กได้เป็นขอบ สิบห้า ยางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ มาพร้อมกุญแจสำรองและระบบความปลอดภัยแบบดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะ เดี๋ยวให้ดูซุ้มโช้คต่างๆ ค่ะพี่ๆขาปี สองพันยี่สิบสาม นะ แต่รถสภาพเนี่ยพร้อมใช้งานต้องบอกเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ นี่สวยๆเลยตรงนี้นะคะ หูกระจกมองข้างของเขาปรับไฟฟ้าได้ด้วยค่ะพี่ขานะคะ ด้านมือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แบบลงตัวเลย คันนี้สวยครบทุกจุดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านในนิดนึง นี่กระจกเดิมแท้นะคะโตโยต้าทุกบานเลยค่ะพี่ๆขานะคะ เดี๋ยวอันนี้ดู นี่สวยเลยอ่ะเดี๋ยวดูด้านในนิดนึง ด้านในของเขานะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะ รถเพิ่งเข้าค่ะพี่ๆขาอาจจะมีคราบนะคะร่องรอยการใช้งานบ้างนะคะ เป็นปกติ พี่ๆไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวแอนดูแลจัดการให้เรียบร้อยค่ะ คอนโซลค่อนข้างกว้างเลยค่ะ หน้าจอแบบด้านกลางมีมาให้นะคะ เดี๋ยวมาดูเหลี่ยมน็อตกัน อ่าน็อตต่างๆนะคะ คันนี้ ไม่มีแกะขยับขันไขเลยค่ะ สวยแบบมั่นใจได้เลย ฝาประตูนะคะของเขา นี่ลำโพงมีมาให้นะคะ สวยครบเลยอ่ะเดี๋ยวดูที่ด้านข้างฝาประตูนิดนึง เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะ อ่าเดี๋ยวดู เม็ดอาร์ตครบทุกจุดค่ะสครับเพจนะคะ ของรถคันนี้ตรงรุ่นนะคะ ตรงยี่ห้อแน่นอนนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านท้าย ด้านท้ายนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะพี่ๆขานะโดยสารไปได้เลยค่ะ สี่ถึงห้า ท่านนะคะ รับรองว่าสะดวกสบาย และที่สำคัญประหยัดแบบสุดๆแน่นอนสำหรับคันนี้ น็อตต่างๆ สวยครบเลยค่ะ ฝาประตูนะคะ ไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆ ล็อกเด็กความปลอดภัยก็มีมาให้เรียบร้อยค่ะ นี่สวยครบเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายของรถคันนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะ เหลี่ยมคมสันต่างๆเนี่ยไม่มีรอยบุบเลยนะ สวยทุกจุดเลยคันนี้นะ อ่า กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยค่ะสำหรับคันนี้เดี๋ยวดูด้านในกันนิดนึง อ่า ด้านในของน้อง เดี๋ยวให้ดูน็อตก่อนเลยนะคะ นี่ อ่ะ น็อตไม่มีแกะขยับ เม็ดอาร์ตฝาประตูต่างๆนะคะ โช้คต่างๆใช้งานได้ปกติเลย สวยครบทุกจุดค่ะ คันนี้ นี่ร่องน้ำซีลยางต่างๆนะคะ ไฟแท้เดิม ไทยโคยโตะ ทุกจุดนะคะ สวยครบทั้งสองฝั่งเลยพี่ๆ คันนี้สภาพ แค่ล้างขัดเคลือบสีสปาแค่นั้นค่ะ พี่ๆขานะคะ อุปกรณ์นะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ได้เป็นชุดปั๊มลมเรียบร้อย เป็นรูปแบบใหม่นะคะ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆหน่อยก็จะได้ เป็นเอ่อ ตัวยางอะไหล่นะ แต่คันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ เขาจะได้เป็นปั๊มลมแบบนี้มาให้นะคะ สวยครบทุกจุดเลยพี่ๆ ด้านในตัวรถ โอ้โห สวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราปรับสภาพเบาะให้ไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับจุดนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหน้ากัน เหลี่ยมสันคมฝั่งทางด้านขวานะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูเลย โอ้โห คันนี้บอกเลยพี่นะคะ เหลือแค่ปรับสภาพภายในเท่านั้นนะ สามารถตั้งขายได้เลย อ่ะ เดี๋ยวดู สวยทุกจุดเลยค่ะ ล็อกเด็กฝั่งนี้ก็มีให้ครบเรียบร้อย สวยแบบมั่นใจได้เลยว่าไม่มีชนมาแน่นอน ลำโพงมีมาให้ และสำหรับคันนี้อ่ะ เดี๋ยวให้ดู เหลี่ยมน็อตต่างๆ สวย นี่ได้พรมยาริสมาด้วยเรียบร้อยเลยนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวดูฝ้าเพดานต่างๆ ไม่มีรอยเจิมแต่งใดๆนะคะ ใครที่หารถไม่มีรอยเจิมนะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำ อ่า เบาะก็ปรับพับได้เช่นกันนะคะสำหรับออปชันของเขามีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้าคนขับนิดนึงอ่ะ มาดูที่ฝั่งทางด้านคนขับบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูน็อตต่างๆ กระจกเดิมแท้โตโยต้าเลยค่ะ เหลี่ยมสันตัวน็อตเดิม สติกเกอร์ต่างๆนะคะ น็อตต่างๆ เม็ดอาร์ตต่างๆ อยู่ครบทุกจุด โอ้โห สวยมากคันนี้ แค่ล้างขัดสปาแค่นั้นค่ะ นะทำความสะอาดภายใน แค่นี้ก็พร้อมใช้แล้วนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ไม่มีแกะเลยพี่ๆ ให้ดูแบบใกล้ๆเลยค่ะ สวยเลยคันนี้ ทุกจุดพร้อมใช้ คันนี้ได้เป็นกุญแจแบบไขนะคะ พวงมาลัยแบบสามก้าน ทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อย หน้าจอด้านกลางแบบทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได นี่ เบรกมือแบบ manual มาให้เรียบร้อยนะคะ เบาะผ้านิ่มๆเลย ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยยวบทั้งนั้นนะคะ สวยครบ ตรงนี้กันลื่นมีมาให้ค่ะ ด้านล่าง ตรงนี้เป็นฝาถังน้ำมันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูค่ะพี่ มา คันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ อ่า ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์ สี่หมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะคะ อ่า ในตัวรถไม่มีแจ้งเตือนอะไรทั้งนั้นเลย สภาพเนี่ยพร้อมใช้สุดๆเลยนะคะ ส่วนหน้าจอด้านกลางนะคะ ได้เป็นแบบทัชสกรีนด้วย อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู นี่ เชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี นะคะ เดี๋ยวดูดิว่าคันนี้เชื่อมต่ออะไรได้อีก อ่ะ เห็นไหมพี่ๆ Bluetooth นะคะ นี่ รับสายวางสายนะคะ นี่ใช้งานกันได้เลยนะคะ นี่ อ่า นะ เปลี่ยนเป็นนาฬิกาก็ได้เช่นกันนะคะ แบบทัชสกรีนนะคะ แสดงว่ามีกล้องถอยให้เรียบร้อย แอร์ออโต้ค่ะ ปรับแรงลมปรับองศาได้เลยนะคะ ด้านล่างขยับลงมาค่ะ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วเนาะ เกียร์ออโต้นะคะ แบบใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลย สวยครบทุกจุดเลยค่ะ ม่านบังแดดก็มีให้ได้ใช้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ไฟ ใช้งานได้ทุกจุดทุกดวงเลยค่ะ สวยครบ ใครชอบคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทไป เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันค่ะ อ่า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ได้เป็น สี่ สูบเนี่ยค่ะ สิบหก วาล์วนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เก้าสิบสาม แรงม้าค่ะพี่ๆค่ะนะคะ ถือว่าใช้งานง่าย ไม่มีแรง ไม่ได้แรงปูดปาดอะไรขนาดนั้นนะคะ ไปได้อย่างสบายๆเรื่อยๆนะคะ และที่สำคัญคันนี้ประหยัดอัตราเชื้อเพลิงนะคะ มี สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลลิตรแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้ๆนะคะ คันนี้โดยสารกันได้อย่างสะดวกสบายเลย เอาละค่ะ มาถึงช่วงโปรโมชั่นท้ายคลิปแล้วนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ใช้งานแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลค่ะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ใครชอบใครสนใจคันนี้ สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย หรือจะแอดบ้านเขียวที่เบอร์โทรก็ได้เลยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้แอนแล้วก็ เพชรยนต์ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ